สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอ Ulanzi PT-7 นะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับก็คือเป็นฐานยื่นออกมานะครับเพื่อที่เราจะได้เสียบกล้องนะครับเข้ากับตัวฐานเสริมอันนี้นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นสำหรับ ที่เสียบฐานไมค์เสริมนะครับหรือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมพวกไฟแฟลชอะไรต่างๆนะครับตัวฐานตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหล็กนะครับ ซึ่งให้ความแข็งแรงมากเลยนะครับนี่นะครับ ถ้าหากว่าจอด้านหลังของกล้องนะครับที่ฟลิปขึ้นไปด้านบนนะครับและไปติดตัวไมค์นะครับที่อยู่บนหัวกล้องนะครับหาอุปกรณ์เสริมนะครับก็คือ Ulanzi PT-7 นะครับเอามาเป็นฐานเสริมในการแยกออกมาได้นะครับในการเสียบไมค์นะครับ เท่านี้หัวไมค์กล้องนะครับก็จะไม่บังบริเวณกล้องด้านบนแล้วนะครับเป็นยางรองสีดำนะครับส่วนรูเกลียวอันนี้นะครับก็จะไว้สำหรับหมุนเข้ากับตัวฐานกล้องนะครับส่วนรูด้านล่างเขานะครับก็จะมีรูเกลียวอีกรูนึงนะครับสำหรับ หมุนเข้ากับขาตั้งกล้องได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีรูเกลียว5รูนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาขาตั้งกล้องนะครับ หมุนเข้าไปดูนะครับก็ หมุนได้ทุกช่องเลยนะครับ นี่นะครับ ก็หมุนเข้าได้ทุกช่องเลยครับรูขนาดเท่ากันหมดเลยครับ นี่นะครับ ซึ่งประโยชน์ของ รุ่นนี้นะครับ PT-7 นะครับก็สามารถที่จะ ปรับแต่ง อุปกรณ์เสริมได้หลากหลายนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราต้องการที่จะย้ายขาตั้งกล้องนะครับจากรูนี้นะครับมาเป็นรูนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใส่อุปกรณ์เสริมอื่นๆก็ได้เช่นกันนะครับที่เป็นรูเกลียวแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าปกติแล้วเนี่ย น้ำหนักของกล้องเนี่ยจะอยู่ตรงกลางตรงนี้อยู่แล้วนะครับส่วนพวกอันเนี้ยจะเป็นที่เสียบอุปกรณ์เสริมนะครับซึ่งก็จะมีน้ำหนักที่เบากว่านะครับจะมีทางเลือกนะครับในการเพื่อให้เราจับ balance ของน้ำหนักบนแกนนี้ได้นะครับ ก็นี่ก็เป็นอุปกรณ์เสริมอีกชนิดนึงนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ